เฮาไปนี่แล่นใส่แล้ว
อ
เอ้ยืน่ะเตือนข่อยสั่นข่อยสั่นเพิ่นเออ
ม <laughs>
หาเรื่องหาเรื่อง
สวัสดีค่ะป้าเตือนสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าป้าเตือนนะคะ
ครับผมบ่แม่นป้าเตือนคนเก่าเด้ว่าที่นี่
อืม
มันเป็นเจ๊เตือนเด้อว่าที่นี่
เอออย่าไปตั้งฉายาให้
แสนแตก
<laughs> แสนแตกแล้วว่า
เรื่องตั้งฉายาหลายแล้วอ่ะ
คือว่าแสนแตก
แสนแตกตัว
เป็นจังไดคือว่าแสนแตกนมหั่น
ถือกหลาย ถือกหลายเนาะเลขฝัน
ถูกหลาย
อืม
เลขฝัน
เลขคลิปแรกเนาะค่ะป้า
คลิปแรกค่ะคลิปแรก
คลิปแรกที่เขามาถ่ายน่ะ
แมน
ได้03
กับ 05
แมน
กับ05
จ้ะ
ป้าเตือนก็เอาไปใส่
บู๊จับใส่กันเนาะ
จับใส่กันถึงสามตัว
จับใส่กันในสามสูตร
แต่เลขมีที่มานี่
บ่ถือเขาจะหาศูนย์เกือบแมนเกือบ
เกือบ ถือครับ 507เนาะ
แมน
อ่ะเลขมีที่มาหลุดแต่เลขฝันป้าเตือนยังเขาอยู่คือเก่านะครับ03 503เอาถามช่วยกันหน่อย บ่มีคำบอกเลยเบิ่งแต่ท้องป้าเตือนอยู่ <laughs> เบิ่งแต่ในคออยู่ตอนนี้
การหลายๆคนเนาะค่ะอาจจะบ่ได้เบิ่งคลิปแรก
แมนค่ะ
ก็สิมาเอาแต่เลขลับ
แมนแมนทาละเลขลาบมีที่มาจ้ะ
มีที่มา เนาะ เพราะว่า ทางแอดมินก็ได้มาตามให้
ค่ะ
ป้าเพิ่นก็ให้ว่ามัก
แมน
05กับ
แมนค่ะแมน
03ก็ได้ทายเบอร์โทรป้าให้ก็เอ้าเลขตรงกันกับเบอร์โทรเนาะจ้ะป้า
ครับเบอร์โทรแมนค่ะ
แต่ว่าผู้ที่เพิ่นได้เบิ่งเพิ่นก็โทรมาหลายก็ถูกนำหลาย
แมน ถือกน้ำไหลอยู่ค่ะ
แต่ว่าอาจสิไป หลายๆคนก็อาจสิไปเจ็บตัวเลขมีที่มาเพราะว่ามัน
ไปรอโค้งสุดท้ายแมน
ไปรอ
จักงวดติดค่ะ
หางวดติดแล้วค่ะ
อันนั้นหางวดติดเนาะ
แมนค่ะหางวดติด
พี่น้องก็เลยรอหลาย
จ้ะมันก็เลยหลุดเนาะ
ค่ะแต่ว่าคันเพิ่นเอาเทิงอันเพราะว่าเลขมันบ่หลายโตเนาะมันก็จะมีแค่507
แมนค่ะแมน
05แล้วก็03เลขมีแค่นี้หนึ่ง
มีแค่นี้
คันเพิ่นเอาตามป้าเตือนหมดเนาะค่ะ
แมน
บัดนี้งวดสำหรับแนวทางงวดวันที่16กรกฎาคมป้าเตือนฝันไปจ้ะ
ฝันอยู่แต่มันบ่ได้ตัวเลขนะคะ ฝันเห็นแต่พระกับเณรหลายหลาย จ้ะ
ฝันเห็นแต่พระตะเณร
แต่ก็มีเลขในใจอยู่ดอก
แต่ก็มีเลขในใจแต่งวดบางหนึ่งหลังจากป้าเตือนน่ะลงทุนไปแล้วเนาะ
จ้ะ
ป้าเตือนเห็นว่าฝันเกี่ยวกับร้านด้วยจ้ะ
แม่นฝันเกี่ยวกับร้านก็เลยว่ามันเคยออก เบอร์โทร จ้ะ
อ๋อ
ก็เลยมั่นใจตัวเบอร์โทรนี่แหละจ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
ก็เลยอัดตัวนี้
ก็เลยอัดตัวนี้ <chuckles>
บาดนี้อั่นป้าเตือนว่าจั่งใดเกาะเจ้ามือเพิ่นว่าจั่งใดเกาะ อั่น
โอ้ <chuckles> เจ้ามือว่าอันป้าคนซื้อบ่ตื่นเต้นคนขายตื่นเต้นว่าซั่นนะ
<laughs>
<chuckles> แล่นใส่เลยมื้อหวยออกกันนะ
เพิ่นแล่นใส่ป้า
เออแล่นใส่ป้าน้าเตียนเขาสั่นว่าซั่นสั่นหยังอะป้าถูกหลายว่าซั่นนะ <chuckles>
เออ
แต่ความรู้สึกของป้าเตือนนี่ซื่อๆอยู่
ซื่อๆเพราะว่าบ่ได้เบิ่งบิลเบิ่งหยังบ่รู้ว่าถูกเท่าใดนะจ๊ะ
ถือเท่าไหร่ครับ
แสนกว่า
โอ
แสนก้ว่า
ได้แสนกว่าหมดบางหัน
<chuckles> อย่าเว้าแรงว่า
ล่าสุดงวด
เว้าแห้ง
ซั่นป้า
นี้นะครับแสนแตกนะครับ
อย่าเว้าแห้ง อย่าเว้าแห้ง
ถึกแสนกว่าเด้อนะคะ 3 ตัวตรงนะคะ
พี่น้องที่ได้เบิ่งคลิปแรกนี่เพิ่น
FC นะคะ
ก็น่าจะมีคนถือนำอยู่ดอกถ้าเพิ่น
แม่นถูกอยู่ค่ะถูกหลายอยู่ค่ะ
ถ้าบ่ตัดเลนก็ถือตรงๆอยู่แล้ว 03
แม่นเพราะว่าจับให้03กับ05อยู่แล้ว
แม่นครับ03กับ 05แต่ป้าเตือนนี่มาจับใส่กัน
แม่น มาจับใส่กันหมุนเอาเอง
503 เต็มๆเลย
สามตัวตรง สามตัวตรง
เลขก็บ่ได้หลายตัวเนาะถ้าจับหมุนใส่กันอีหลีก็มี03กับ05ก็จะเป็น503
จ้ะแม่น จ้ะ จ้ะ จ้ะ
305อิหยังก็ว่าไปแค่นั้นเองเนาะ
ก็บอกไปแตะคลิปแรกเลยว่ามักเลขตัวนี้จ้ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เอางวดนี้ความฝันฝันว่าเป็นตัวเลขฝันเห็นแต่พระ
ฝันบ่เป็นฝันเห็นแตะพระ
ฝันเห็นพระเห็นเณรนี่
เป็นพระเป็นเณรมาหลายค่ะ
สิได้ตีเอาบ่คันแบบนี้
อ๋อป้าเตือนเรามีเลขใน
เพิ่นบ่ได้บอกเป็นตัว
จ้ะมันบ่ได้เป็นโต
ฝันเนาะค่ะอ๋อมีเลขอัน
แต่ว่ามีเลขดีอยู่
แต่ว่ามีเลข
มักในใจ
แม่นมีเลขมักอยู่
มักในใจอยู่ ครับ
เลขมักเลขชอบ
แม่น
งวดที่แล้วก็เลขมักเลขชอบเนาะ
แม่น เลขฝัน
50 30
แม่นถ้างวดนี้ก็จะให้เป็นเที่ยเดียวไปเลยเนาะบ่ต้องรอดอก
อืม
จากแล้วห้าพื้นถ่ายเลขลับเลขลับโค้ง
ให้เพิ่นท่าติ
เลขมี
จ้ะ
สุดท้าย
ที่มาแบบนี้ฮะ
เลขลับมีที่มานะหาได้อีกเนาะ
มันสิได้อีกบ่เนาะก็บ่มั่นใจ
กับ
จะ
ให้
ให้ FC เพิ่นรอเนาะ
เพิ่นสิให้อีกบ่
เอารอก็รอ
ครับรออีกคือเก่าเนาะ
ถ้าได้ก็จะบอกคือเก่าล่ะค่ะแม่น
อ๋อ เอา
จ้ะ
เลขลับมีที่มาแค่ผิดแค่งวดเดียวเนาะ
แม่นค่ะแม่น
ก็ ผิดแค่ หลักหน่วยเนาะ
ตัวท้ายแม่น
มันตัวท้าย
แม่น
ตัวท้าย
ซื่อ
ติดตัวท้าย
เกือบ3โตพุ่นเดะ
เกือบสามตัว
เกือบสาม
ให้
แตกเด้มา
โตคือเก่าแม่น
507
50 นะเนาะ
507แม่นก็มาหลักเก่าเนาะค่ะเนาะ
มาหลักเก่า
แม่นก็ถือ
507นะดูเพิ่นนู่นเด้เนาะ
ทำบ้านสิว่า
แม่น
ไม่โทษ
503
เออ
เอา
เก่งภาษาไทย
ป้าเตือนแสนแตกนะครับงวดนี้
เดี๋ยวนี้ก็เอาเลขมักก่อนเนาะ
เอาเลขมาไปก่อนเบิ่งเด้อค่ะเด้อเบิ่งคลิปเบิ่งหยังแหน่ค่ะ
เลขมักเลขชอบของป้าเตือนก่อน
อืม
จะได้เห็นทุก
ตัวใดเนาะค่ะเลขมัก
จ้ะ
คลิปเนาะ
ตัวใด
บางคนเพิ่น
ค่ะ
เนาะบัดนี้
บ่เห็นคลิปแรก
แม่นเพิ่นบ่เห็นก็มีจ้ะ
เพิ่นก็บ่ได้เนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าโอ๊ยลางคนก็ว่าบ่เห็นว่าซั่นว่า
ก็ต้องกดติดตามไว้นะมันจั่งค่อยจะเห็นว่า
แม่นค่ะ แม่น
ป้าเตือน เพิ่นมักตัวใดแล้วก็เพิ่นฝันได้ตัวใด
จ้ะ
แล้วก็เลขมีที่มาตัวใดแล้วก็มาจับเบิ่งใส่กันเนาะค่ะเพราะว่าแม่นมีเลขมีที่มาแล้วก็เลขมักเลขชอบมันก็เลขบ่หลายตัว
แม่นค่ะแม่น แม่นค่ะ
507คันตัดออกมาก็50ชนกับเลขมักของป้าเตือน
แม่นค่ะก็ชนกับเลขมากแม่นก็บ่หลายหางค่ะ
ค่ะ
ก็ 07ก็สิมาชนกับเลขไอ้703เนาะค่ะเนาะ
น้อยๆ ค่ะ
แม่นมันก็บ่หลายหางค่ะ
แม่นจ้ะ แล้วงวดนี้ล่ะจ้ะป้าเลขในใจเลขมักของป้าตัวใดจ้ะ
เลขในใจนี่สามตัวนี่395
395
395
ตรงกับไผน้อยเนาะ
395
มีตรงกับสำนักใดบ่พี่น้อง
บ่รู้เด้อค่ะเด้อบ่ได้
ตรงบ่ตรงบ่รู้
บ่ฮู้เด้อบ่ได้บอกนะ
บ่ฮู้เด้อ
แต่ว่า
ลงไผมาลงเด้อเด้อ
แต่ของป้าเตือน
อืม
รู้แต่
นี่
รู้เจ้าของเองเออ
ว่าเป็นเลขมักเนาะค่ะ
จ้ะเลขมัก
395
395
สองตัวเด้
ตัดให้เพิ่นพร้อมบ่ค่ะ
เอา
จ้ะลางคนเพิ่นตัดบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มีสองตัวตั้งหากบ่ครับหรือว่า
ตัด
นี่แหละตัดเอาในนี่แหละค่ะแม่น
โอ้ตัดเอาในสามตัวนี้เนาะ
93 95ก็พอ
ครับ
93 95
93 95
แม่น
35ว่าซั่นแหล้ว
แม่น
ตัด
35
35
เอาหมด
อีกตัวหนึ่ง
หางหนึ่งเนาะ
เลยจ้าอยู่ในนี้
มันจะได้สามหางแค่นั้นแหละ
เพิ่นสิว่าอ้าวบ่เห็นหางนี่สิว่าอีกแหละลางคนบ่ฉลาดเด้
ลางคนคันบ่เขียนให้เพิ่นก็บ่ฮู้ตัดเนาะ
แม่นเพิ่นก็ตัดบ่เป็นน่ะค่ะ
ครับ
อืม
393 95
สองตัวมีอีกบ่ค่ะป้าหรือว่ามีแต่ให้ตัดเอาในชุดสามตัวนี้
ตัดเอาในชุดนี้ล่ะค่ะ หรือจะ
มีแค่นี้
มีแค่นี้ล่ะ
เลขก็บ่หลายตัว
จ้ะ
ส่วนเลข มีที่มาน่ะ
จ้ะ
เอามือใดครับเอา ใกล้ๆมือ
ใกล้ๆมื้อคือเก่าอะเนาะจ้ะ
ครับ เอาใกล้ๆมือ
ค่ะ
ก่อนวันที่16ในเด้อ
แม่นค่ะแม่นก่อนอยู่ค่ะ
ครับ ครับ
แต่ก็บ่กำหนดมื้อบ่ได้ <laughs> เพราะว่า
ครับครับ
ก็เพิ่นให้มื้อใดก็บอกมื้อนั้นเนาะค่ะคันเพิ่นบ่ให้ก็คือบ่ได้แม่นบ่ค่ะป้า
จ้ะแม่น แม่นถ้าเพิ่นบ่ปล่อยก็คือบ่ได้ค่ะ
ครับ
แม่น
เพราะว่ามันเป็นเลขมีที่มา
แม่นเขา
บ่แม่นเลขป้าเนาะค่ะ
ก็ บ่มั่นใจว่าเพราะว่าเลขเขาหลุดเนาะ
ครับ
หลุดเทื่อเดียวนั่นดอก มันก็หลุดเนาะ
เราน่ะบ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยว คลิปนี้ก็เอานี่ไปก่อน
จ้ะ
เอาเลขของป้าเตือนไปก่อน
ฝัน
ก่อน
เลขฝันเนาะ
เลขมักเลขชอบ
เลขเด็กมักในใจ
เลขมักค่ะ
เลข ชอบเลขมัก
ค่ะ อืม
เบอร์โทรให้ FC คือเก่าบ่ค่ะป้า
เพิ่นมีแล้วเหรอวะค่ะ
แค่นี้
เพื่อผู้ใหม่เพื่อผู้
เผื่อผู้ใหม่
ผู้ใหม่ติ
ติดตามใหม่
เพิ่นมาเห็น
จ้ะได้ค่ะ
จ้า
หาคนอยากได้
เขียนเลยเอา
080 164 0730
ใครเอาอยู่ร้านนี้ก็ได้เบอร์โทร
นี่ล่ะ
จ้า
30ที่เฮาอั่นท่วงเนาะค่ะ
นี่
อ้าวเตรียมจดแคปกันเลย
อ้าวเตรียมจดเตรียมแคปกันเลย
โอเค แคปพี่น้องแคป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 
หมุนหมุนรอบรอบว่า
395
395
จ้ะ
93 95 35นะครับ
หมุน ให้ดูทุกกล้องครับได้ดูทุกกล้องใจเย็นๆตั้งกล้องไว้นิ่งๆ พี่น้องเห็นแล้วแคปได้นะครับ
ถือว่าเลขนะ
แคปได้แคปไว้เลย395ก็ตัดมาจาก3ตัวนี่แหละก็คือ93 95แล้วก็ 35เนาะ
แม่นค่ะแม่น แม่น
ของป้าเตือนมีแค่นี้ส่วนด้านล่างเบอร์โทร เบอร์โทรป้าเตือนนะครับมือบังหน่อยหนึ่งครับเบอร์โทร
จ้ะ
0801640730
ช่องสามคนดัง
เห็นแล้วบ่
เบอร์โทรดูชัดๆนะครับ โทรมาได้คันยามนอนหลับบ่ต้องโทร
บ่ต้องโทรเด้อค่ะ
<laughs> เพราะว่าสิบ่ได้รับ
อันนี้เป็นเลขชอบ
ตุลาคม 2567 นะครับแต่ตามนั้นเนาะเป็นเลข
จ้ะ
นึกชอบนะครับ เป็นเลขมักเลขตัวชอบนะครับ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ เป็นแนวทางนะครับสำหรับ
อ่ะ
ตัวเลขของป้าเตือนส่วนเลขมีที่มานะครับต้องรออีกเทื่อนึง
รอก่อนค่ะ
ครับเพราะว่าบ่ฮู้ว่าเจ้าของเพิ่นจะ
แม่นเพิ่นจะปล่อยหรือบ่ปล่อยค่ะ
ปล่อยหรือบ่ปล่อยเนาะ ครับถ้าปล่อยก็ใกล้ๆมือเนาะ
กับความฝัน ความฝันเพื่อป้าเตือนมีฝันขึ้นมาอีกเพิ่มเติมเนาะค่ะ
แม่น จ้ะ
เดี๋ยวก็สิมาตามให้ต่อให้เนาะ
ครับ
จ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ